สวัสดีค่ะ รายวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เจอกันอีกแล้วอีกแล้วนะคะ กับครูผู้สอนครู Kanyanat Makpeng ค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่เรื่องงานช่างนะคะ วันนี้เรายังคงอยู่ที่การซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านนะคะ และอุปกรณ์ของใช้ในบ้านที่เราจะมาศึกษาวิธีการซ่อมแซมกันก็คือ บานพับประตูและหน้าต่างนั้นนั่นเอง ดังภาพเลยค่ะ นี่คือภาพของบานพับประตูหรือว่าหน้าต่างนะคะ ซึ่งเมื่อเราใช้ไปนานๆ ก็จะเกิดเสียงดัง แล้วก็ฝืดในขณะที่เราเปิดปิด เราสามารถซ่อมแซมได้โดยกระบวนการดังนี้นะคะ ในกระบวนการที่หนึ่งนะคะ เราจะต้องวางแผนการทำงานก่อนค่ะ เราจะต้องกำหนดเป้าหมายในการทำงานนะคะ ว่าเราจะซ่อมแซมบานพับประตู หน้าต่าง ไม่ให้ฝืด ไม่ให้เกิดเสียงดังในขณะที่เราเปิดหรือปิดนะคะ กำหนดวิธีการทำงานค่ะ เราจะใช้วิธีการหยอดน้ำมันจักร หรืออาจจะเป็นน้ำมันหล่อลื่นชนิดอื่นๆก็ได้นะคะ หยอดไปในบริเวณบานพับประตูที่ฝืดและเสียงดังนะคะ ดังภาพเลยค่ะ และวางแผนในการทำงานอีกหนึ่งขั้นตอนก็คือ วัสดุที่ใช้ในการทำงานนะคะ เพื่อเราจะได้เตรียมไว้นั่นก็คือน้ำมันจักร หรืออาจจะเป็นน้ำมันหล่อลื่นชนิดอื่นๆก็ได้นะคะ จากภาพเลยค่ะ และเมื่อเราวางแผนการทำงานแล้ว ขั้นตอนที่สองหรือกระบวนการที่สองก็คือปฏิบัติงานตามแผน นั่นก็คือซ่อมแซมบานพับประตูแล้วก็บานพับหน้าต่างนะคะ โดยวิธีการแล้วก็เครื่องมือที่เราได้วางแผนไว้นั่นเองนะคะ และกระบวนการที่สามเราก็ต้องประเมินผลการทำงานนะคะ โดยเราจะต้องทดลองเปิดปิดประตูหน้าต่างที่หยอดน้ำมันดูไว้นะคะว่าเปิดปิดแล้วคล่องตัวหรือไม่ แล้วก็มีเสียงดังหรือไม่ ถ้ายังมีฝืดอยู่ยังมีเสียงดังอยู่ เราก็ใช้น้ำมันจักรหยอดซ้ำอีกครั้งนะคะ แล้วก็ทดลองใหม่อีกครั้งหนึ่งจนกว่าเราจะใช้งานได้เป็นปกตินะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆลองไป แก้ไขปัญหาหรือซ่อมแซม ประตูหน้าต่างกรณีที่เกิดปัญหาแบบนี้กันนะคะ ไม่ยากค่ะ คุณครูมีอีกหนึ่งตัวอย่างมาให้เด็กๆนะคะ นั่นก็คือการซ่อมแซมกล่องใส่ของพลาสติกนั่นเอง ดังภาพเลยค่ะ คุณครูเชื่อว่าที่บ้านของนักเรียนหลายๆคนมีกล่องพลาสติกไว้สำหรับใส่ของแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งบางครั้งอาจจะมีรอยแตกหรือรอยหักแค่เล็กน้อย เรายังไม่ทิ้งนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงเราต้องซ่อมแซมแล้วก็เอามาใช้ต่อได้นะคะ เรามาดูวางแผนการทำงานอย่างไรคะ กำหนดเป้าเป้าหมายนะคะ ก็คือซ่อมแซมกล่องใส่ของพลาสติกที่แตกหรือหักเพียงเล็กน้อยนะคะ เราสามารถซ่อมแซมเองได้นะคะ วิธีการล่ะคะทำอย่างไร ติดส่วนที่แตกหักด้วยกาวร้อนนั่นเองนะคะ และวัสดุที่เราจะใช้ในการทำงานก็คือกาวร้อนนะคะ กาวร้อนหรือที่พวกเรามักจะเรียกว่ากาวตราช้างนั่นเองนะคะอ่าสำหรับขั้นตอนที่สองเราก็ต้องปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ก็คือติดกาวร้อนที่กล่องพลาสติกที่บริเวณที่แตกหรือหักติดด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ กาวร้อนก็อาจจะทำให้ติดมือเราได้นะคะ และขั้นตอนที่สามนะคะ ก็คือประเมินผลการทำงาน ทดลองนำมาใช้งานค่ะ ใส่ของหรือว่าขยับดูเล็กน้อยนะคะ ถ้ายังไม่หลุดหรือแตกหักจากกัน ก็เป็นอันใช้ได้ แต่ถ้าเรายังติดกาวไม่ดีอาจจะไม่สนิท เราก็ติดซ้ำอีกครั้งนะคะอ่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆไปลองทำดูนะคะ ของใช้ที่บ้านเรานะคะ เสียหายแตกหักชำรุดเพียงเล็กน้อยเราซ่อมได้ค่ะ อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ ให้เด็กๆหรือเพื่อนๆนะคะ ไปลองปฏิบัติกันนะคะ อุปกรณ์ชนิดใดซ่อมได้ก็อย่าลืมซ่อมนะคะ และทำตามกระบวนการการทำงานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ